เอาวางเลยลูกวางเลย นี่เคยขาดไหมเนี่ย
ค่ะ
เคยขาดไหมที่ทุกรอบมาทุกรอบไหม
พยายามมาเรื่อย
ผู้ปฏิบัติธรรมถวายสังฆทาน
มาทุกรอบนะ
ๆเดี๋ยววันที่14เดือนหน้าไปเจอพระอาจารย์
ค่ะ
17
หนักไป
โอ้เหรอ โอเคโอเค
อยู่เหรอ เยอะ
อะไรนั่นน่ะ หมอน ถ้าอาจารย์นอนเยอะอย่าว่าอาจารย์นะ ก็เล่นเอาอุปกรณ์ที่นอนมาให้ทำเมื่อนอนเยอะเนี่ย นักศึกษามีกำลังโอเคโอเค ช่วยยกตัวนี้
ผู้ชาย ผู้ชาย
นักศึกษาเอา
อนุโมทนาเจ้าค่ะ
คนใหม่เยอะนะนี่นะ ใช่ไหม
ไม่ใหม่เลยนะคะ
เพิ่งเจออาจารย์ใช่ไหมเนี่ย ที่โม้ไหมอาจารย์นะ
ไม่บอก
เอา เหรอ อันนี้ลูกศิษย์ไม่เนี่ย
อาจารย์อันนั้นหมอนอันนี้ผ้าห่ม
<laughs> พอดีนั่นแหละ แล้วอย่าโทษอาจารย์นะ เอาทั้งผ้าห่มมาทั้งหมอนมาให้ สาธุสาธุ เป็นไงกระจ่างไหมวันนี้
ครับถามอาจารย์นิดนึงได้ไหมครับ เวลานั่งแล้วเนี่ยสมมติ เจอทุกเวทนาหนักๆเนี่ย ตัดใจ
ก็ขยับก็ขยับ
สู้ตายเลยได้ไหม
ไม่ได้ถ้าสู้ตายมันจะเข็ด
ไม่ได้
ให้ขยับมันไม่ใช่ว่าได้วันเดียวเหมือนกับ
ไม่ถ้าตั้งคือไม่เคยเจออาการนี้ถ้าเจอนี่ จะให้ตาย
คือถ้ามันทนไม่ไหวขยับแล้วมันจะถ้ามันสงบแล้วมันจะหายเอง
ครับ
มันมีสองอย่างคือถ้ามันไม่นั่นก็สู้ อันนี้จิตเราไปอยู่ที่เวทนามัน 70% 90% มันจะปวดมาก
ถ้าตั้งสัจจะไว้ได้
ตั้งสัจจะไว้
กำหนดเวลา
กำหนดเวลาเฉยๆนะได้แต่อย่าให้มันทรมานตัวเองมันมีแล้วมีเพื่อนเคยเป็น อธิษฐานไม่เอาอีกเลยสึกเลย <laughs> เพราะมันทรมานมันเจ็บมากพอจะเอาอีกเนี้ยมันขยาดเลย เหมือนกับเราทุกอย่างเหมือนกับทางโลกกันเนี่ย เราออกกำลังกายเนี่ยเราวิ่งครั้งเดียว
ต้อง
ไกลๆได้ไหม
ไม่มีเวลา
วันนี้ทำเหนื่อยหน่อยนะวันแรกวันที่สองก็เหนื่อยที่สามเหนื่อยลงน้อยลงนะที่สี่ที่ห้าที่หกค่อยๆเหมือนกันเลย เหมือนกันการฝึกจิตเหมือนกันเลยไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวไม่ใช่ มาเนี่ยนะถือว่าปฏิบัติง่ายเลยนะ ปฏิบัติง่าย มันก็ยังเจ็บยังปวดเลย แต่ว่าอาจารย์ก็สละ
คือเจอ เพิ่งมาเจอไอ้นี่ทุกทีไม่เคยมา ทุกทีปฏิบัติมาผ่านอย่างอื่นแต่ว่าเพิ่งมาเจอตัวที่มัน นั่งปุ๊บ ลุมเข้ามาตลอดเลย ก็เลยตั้งจิตสู้เลย
อ๋อมัน
ก็เลย
ได้ถ้าเราอดทนได้ได้
ไม่ พอตั้งเวลาไว้เพื่อว่าถ้าไม่ถึงไม่ยอม
เอาโอเคแค่นี้ไม่เท่าไรหรอกเนี่ยได้อยู่
อันนี้พอได้ไม่
ได้ ถ้าไม่เอาทั้งคืนน่ะนะ
ผม คือเราตั้งสู้
ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ธรรมดาไม่เป็นไรเลย
ครับเพราะปกติไม่เคยเจอตาย
แต่เวลานี่นะ เวลาเราเวทนากล้าจิตเราไม่ไปแล้วนะ
ไม่ไป
นั่นแหละจิตมันจะรวมทีนี้พอเราขยับให้มันสบายรีบกำหนดลมหายใจเลยนะ มันสบายแล้วนั่นลงวูบเลย
แต่ตอนที่เจอเวทนามันก็ว่ามันก็ว่างแต่ว่ามันปวด
ใช่มันปวดมีอารมณ์เดียว
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าถ้าตายตอนนี้
โอ๊ยไม่ตายไม่ตาย
ไม่หลวงพ่อบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าเรา
ตายตอนนี้เนี่ยสุดยอดแล้วใช่ไหม
ถึงเวลาที่จะตาย ถ้าเวลานั้นเราเจ็บปวดมากๆเราก็ต้องสู้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ก็เลยลองฝึกดู
ค่อยๆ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 มันมีที่พักอยู่
ครับ
ถ้าเราชำนาญมันมีที่พัก เวลาเจ็บป่วยเนี่ยนะ 4-5 ชั่วโมงไม่ได้นั่นเลยนะ เราจะปล่อยเองเลยจิตเนี่ย มันจะปล่อยเพราะว่ามันเจ็บมันปวดแล้วก็เหลือเฉพาะลมหายใจเนี่ยนะ
จะมีช่วงหนึ่งใช่ไหม
ใช่มันจะปล่อยได้เลย
ครับ
ค่อยๆฝึกค่อยๆฝึก
แต่มีช่วงหนึ่งเคยเวทนามากๆตอนที่เจ็บปวด เสร็จแล้วมันภาพมันปรากฏมาหมดเลย คำต่างๆแต่ไม่ได้เข้าสมาธิ
อืมใช่ <laughs>
ไม่ได้ทำสมาธิ
มันเป็นสมาธิแล้วนั่นนะ เวลาเจ็บลมรู้ไหมว่าจิตไม่ได้คิดไปอื่นแล้ว ได้นะ แต่ว่าถ้ามันหมดก็ขอโทษนะ <laughs> ถ้าหมดก็ขอโทษนะมัน อันนี้แหละอาจารย์ของอาตมาน่ะนะ อาตมาเป็นหลานหลวงปู่หลวง หลานไม่ใช่ศิษย์หลานศิษย์ไม่ใช่ศิษย์ หลวงปู่เทศเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น อาตมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศ ก็คือหลานศิษย์แล้วว่างั้นเถอะหลานศิษย์หลวงปู่มั่น เนี่ยยิ้มให้มันหลวงปู่นะให้มันเหมือนหลวงปู่หลวงปู่ท่านเมตตายิ้มแย้มแจ่มใส โอเคไหม โอเคไหมวันนี้ เข้าใจมาก โอ้อยากจะอาจารย์ชอบอย่างนี้แหละอาจารย์ชอบคนสน คนมีปัญญาอาจารย์ชอบ โอ้จะพอดีหรือเปล่าพอดีพอดีเลยนะนี่นะ อย่ามาอีกนะอย่าเพิ่มอีกนะ ไปอีกมีอีกไหมโอเคโอเคมา เนี่ยอันนี้3พอดีเลยเนี่ย มา ยังเหลือยังเหลือ อันนี้คืออาจารย์ของอาตมาเนาะเอาไปไม่ได้ไปอีก ไปสู่นู่นก็ได้ต่อ เจอแล้วยังของ เอาเนี่ยบอกว่าเห็นแล้ว
เขาบอกว่ามีคน
เอา
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
สาธุสาธุ โอ้แสดงว่าคนใหม่เยอะนะวันเนี้ย
ในนามสมาคม
โอ้สาธุสาธุ
เป็นสมาชิกสมาคม
ได้ได้ มีอีกไหม ไม่เอาแล้ว ยังไม่ได้เหรอโอ้ขอโทษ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  ได้เอาได้ลูกได้ได้ ขอโทษขอโทษ พ่อเอ็ก เอาเจ็บให้หน่อยเจ็บให้หน่อย